อ่ะมาละเร็ว
เอาน้ำไป เอาน้ำไป
อาบน้ำนะคะ ตอนนี้กำลังอาบ
ดูสาครับดูสาครับปึ้มปุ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 ้ม
ผูกเชือกก่อน
เหม็น ไอตัวเหม็น ใช่ตัวเหม็นไหมเนี่ย
อยู่ในอ่าง ว่าไงคนเก่งอันโนนี่โอ้ยไงลูกโอ้ยไม่เอาไม่เอาลูกหน่อยนี้หน่อยนี้หน่อยนี้ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาคนเก่งนะ ไม่เอาลูกคนเก่ง ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาคนเก่งคนเก่งนะคนเก่งนะ จะได้สะอาดนะคนเก่ง คนเก่งนี่เร็วหันหน้าเร็ว
นะ
หันหน้ามาหน่อยเร็ว